โอ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ตายแล้ว ทำไมหมอกมันเยอะอย่างนี้ โอ้ยตายเหมือนอยู่ในหนัง สืบสยองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วบรรยากาศก็คือว่า ตึกตรงข้ามนี่ <laughs> ตึกตรงข้ามนี่คือบรรยากาศให้มาก โอ้ my god หญิงกลัวช่วยหญิงด้วยนะคะ หญิงกลัว ทำไมหมอกมันเยอะจังเลยอ่ะ จะบอกว่าอากาศหนาวมากเลย หลอนมากเลย มองเข้าไปดูนี้คือหลอนมากนะคะ อะไรเนี่ยหญิงหนาวอ่ะ หญิงหนาวอ่ะช่วยหญิงด้วยสวัสดีค่ะคนไกล by ตุ๊กเจโลนะคะคนไกล by ตุ๊กเจโลนะคะ จะบอกว่าอันนี้หน้าหนาวกำลังจะมาแล้วนะนี่คือหน้าหนาวเริ่มมาเต็มที่100%แล้วนะคะต้นเดือนพฤศจิกานะคะโอ้ตายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยวันนี้คือหนาวมากนะคะเพิ่งไปตลาดของเก่ามานะคะโอ้โห ก็เลยเราต้องแบบว่า ถ่ายทอดบรรยากาศกันนิดนึงนะคะว่า หมอกจางๆและควันมากเลยเธอตายเร็ว ตายเร็วนะคะ ตายเร็วเลยจะทำยังไงดีเนี่ย ตายเร็วนะคะดูสิ ความเวิ้งว้างของหมอกเด้อ นี่บอกว่าหนาวมากนะ ขนาดมือตัวเองเนี่ยคือแดงเลยอ่ะ นี่คือจริงๆนะหนาวขนาดนี้ต้องมีถุงมือเลยเนี่ย โอ้ตาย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 ก็เลยต้องให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกันนิดนึงนะคะว่า หน้าหนาวที่เยอรมันมาแล้วเด้อนะคะ มาแล้วเด้อนะคะ โอ้ย โอเคนะคะแค่นี้นะคะหอมปากหอมคอเด้อ หน้าหนาวมาแล้วเด้อ